สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ ศรเพชรฟื้นแล้ว ลูกชายแจ้งข่าวพรุ่งนี้เตรียมถอดท่อช่วยหายใจ ลูกชายศรเพชรอัปเดตอาการป่วยของพ่อบอกล่าสุดฟื้นแล้วพรุ่งนี้เตรียมถอดท่อช่วยหายใจ แฟนคลับให้กำลังใจคับคั่ง แฟนเพลงดีใจหลังศิริโชคศรสุพรรณลูกชายศรเพชรศรสุพรรณแจ้งข่าวดีอัปเดตอาการป่วยของคุณพ่อว่า ผลบุญที่แฟนเพลงทุกคนส่งให้ หมอโทรมาตอนเที่ยงบอกว่าพ่อลืมตาแล้ว ทำตามที่หมอสั่งได้พรุ่งนี้จะถอดท่อช่วยหายใจ ดีใจที่สุดเลยทุกคนรอพ่ออยู่นะแฮชแท็กขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ครอบครัวศรสุพรรณครับ หลังก่อนหน้านี้ถูกหามเข้า ICU มีภาวะหัวใจหยุดเต้น ท่ามกลางแฟนคลับให้กำลังใจคับคั่งอาทิสาธุขออนุโมทนาบุญให้คุณพ่อ คุณพ่อหายไวๆนะครับ ดีใจด้วยนะคะพี่ขอให้คุณลุงดีขึ้น และหายเร็ววันนะคะ ยินดีด้วยนะคะขอให้พ่อศรเพชรหายป่วยสุขภาพแข็งแรงไวๆนะคะเป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกและขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวดังหวยเด็ดของเรากันด้วยนะครับขอบคุณครับ